เอ้ย มาตรฐาน หนทางเสร็จแล้วบัดนี้ เหนียวตุ้ยเลยเมื่อกี้เนี่ย ว้าย เห็ด เห็ดออกนำข้างทางนะบัดนี้ มาตรฐานทางลาดยาง ยางบักตอย ดอกนี้สวยมาก เห็ดอะไรอยู่ในรู โอ้ เยอะอยู่ตัวนี้ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ปามาทักทายตอนตี 4 นะคะ วันนี้ปาสายแล้ว กินโอวัลติน ดื่มอะไรร้อนๆก่อนออกไปข้างนอก ข้างนอกเริ่มหนาวแล้วนะคะ ตื่นนอนเร็วค่ะวันนี้ แต่ว่ามัวแต่หุงหาอาหารก็เลยช้า ตื่นก่อนเวลา 30 นาที มันค่ะ ได้กระดูกหมูให้ลูกค่ะ เมื่อวานก็กระดูกหมูแล้วก็ แกง ผักกาดดองนะคะ วันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าผักกาดดองนี่ทำเสร็จแล้วก็เอาไว้ตรงนี้เลิกงานมาถึงจะจัดการนะคะ จัดการกิน แต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ห่อขนมปังหรือว่าจะได้กินที่นี่นะคะ มามีสิ่งนี้ ไม่เห็นไม้พายเลย ดูสิคะทุกคนปามีสิ่งนี้มันอาจจะดูไม่สวยงาม <laughs> แต่มันอร่อย เป็นเห็ดนะคะ พอดีที่ทำงานเขา ที่เป็น โรงอาหารแคนทีนนะคะ แคนทีนเขาทำอาหารแล้วมีเมนูเห็ด แล้วเขาห่อให้ปาไปช่วยงานเขา ร้อนๆแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปาไปเอาสิ่งนี้มาให้ดู ดูเห็ด เห็ดที่ปาไปเก็บมาแล้วเอาใส่ถุง ที่ต้นคลิปนะคะปาแปะคลิปไปให้เมื่อวานนี้ไปหาเห็ดนะ แล้วก็อ๋อมันไม่เห็นแล้ว มันไม่เห็น เดี๋ยวจะห่อไปให้ เพื่อนร่วมงานนะ สายแล้วจ้า ห่ออาหาร เห็ดใส่ขนมปัง อร่อยมากป้าบอกว่าอุ๊ยอร่อยมาก กับกุ๊กนะคะ เขาก็เลยห่อให้ อยากตักกินเล่นนะ มันมีชื่ออยู่นะคะ แต่ประจำไม่ได้ ชื่อมันไม่คุ้นเคย มันไม่ใช่เห็ดที่หาอยู่ในป่าทั่วไปนะ ชอบเลยเนี่ย โทสเห็ด เครื่องดื่มร้อนนี่ไม่รู้จะดื่ม หมดหรือเปล่า ตี 4 7 นาทีแล้วค่ะ อันนี้อุ่นแล้วเข้าตู้เย็นไม่ได้อะ ไปก่อนค่ะ ไปเฮ็ดงานก่อนค่ะวันเนี้ย มืดตื้อๆอะ เห็ดเริ่มจะวายแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีเห็ดชนิดใหม่เห็ดผึ้งเนี่ย มันเน่าในป่าแล้วมันก็จะวายแล้ว แล้วก็ อาจจะมีทยอยขึ้นมานิดๆหน่อยๆหลงเหลือขึ้นมา คันตาเรนนะคะที่จะขึ้นมา ในช่วงหลังๆถัดจากนี้ไปไม่กี่วันนะคะ ก็จะได้โอกาสเก็บแคนตาเรนแล้ว วันนี้สายมากเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ เดินออกไปขึ้นรถแล้วนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ หรือว่าคลิปหน้านะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการมากินข้าวด้วยกันในทุกๆวันแล้ววันนี้ก็พักจากการกินข้าวนะเพราะว่าปาได้ห่อ ขนมปังเดี๋ยวไปกินบนรถ เดี๋ยวเอานมเอาโอวัลตินร้อนใส่สิ่งนี้ไปดีกว่าเนาะ บายค่ะ